สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวราศินี ศรีจุ้ยซ้าย ชื่อเล่นชื่อแตงสาอายุ 19 ปี ตอนนี้หนูกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี สาขาการจัดการการประกอบนวัตกรรม อยู่ชั้นปีที่ 1 หนูเป็นคนจังหวัดขอนแก่น เกิดที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังเรียนจบนะคะ สิ่งที่หนูอยากจะทำเป็นอย่างแรกเลยก็คือ พาครอบครัวไปฉลองค่ะ เพราะว่าครอบครัวเป็นคนที่คอย support เราอยู่ตลอด ไม่ว่าเราจะผิดหวังหรือไม่สมหวังกับเกรดอะไรอย่างนี้ พอเราเรียนจบแล้วเราก็เลยนึกถึงครอบครัวเป็นสิ่งแรกค่ะ สามสิ่งนะคะที่ต้องมีในชีวิตให้ได้เลยก็คือ 1ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองก่อน เพราะว่าเราก็เรียนบริหารมาเนาะ เราก็ต้องมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หรือมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง ซึ่งหนูก็อยากจะมีแบรนด์เล็กๆเป็นของหนูเองด้วยค่ะ สองนะคะก็คือพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เพราะว่าเราก็ฝันไว้ตั้งแต่เด็กด้วย เราก็ไม่เคยไปด้วย อยากไปต่างประเทศกับครอบครัวสักครั้ง เราก็มีธุรกิจแล้วเราก็เก็บเงิน แล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้เลย ข้อ3นะคะก็คือซื้อรถให้ตัวเองค่ะ เพราะว่า อยากได้ด้วย เพราะว่าเราจะได้ขับไปไหนมาไหนเอง ไปทำธุระไปทำอะไรเองด้วยค่ะ แล้วก็เก็บหอมรอมริบจากที่เราทำงานมา ความเหน็ดเหนื่อยพอเรามาซื้อ มันก็จะเป็นความภูมิใจของตัวเองนี้ด้วย เวลาว่างนะคะหนูเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์มาก ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีซีรีส์จีน จะชอบดูเพราะว่า มัน ฟินด้วยชอบด้วย ได้ฝึกภาษาไปในตัวด้วย อีกอย่างเลยที่ชอบนะคะ ก็คือชอบของกิน ชอบกินกุ้ยช่ายทอด เฟรนช์ฟรายส้มตำปิ้งย่างชาบู คือพอได้กินแล้วก็จะมีความสุขจากเราเศร้าๆเราก็จะสุขทันทีค่ะ